แค่พูดมาจะพาเธอไป จะได้อะไร อยากให้เธอเดินไปด้วยกัน แค่เธอกับฉันคงดีเท่าไร ตอนที่ใครแลมองเข้ามา เห็นเสื้อคู่กันคงไม่น้อยใจ และตัวเธอนั้นชอบแบบไหน แค่พูดมาจะพาเธอไป สไตล์อะไรที่จะให้สักชุดให้สุดไปเลยเธอ Girl looks good. Look good, looks good. Look good, looks good. Yeah, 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 yeah. Look good, looks good. Look good, looks good. Looks good, looks good.
ปรบมือให้กับ 30 คนอีกครั้งหนึ่งได้ไหมครับ โอ้โห เป็นไงล่ะฮะ เราบอกกันก่อนนะครับว่าในปีนี้เนี่ยสำหรับ Looker Thailand ของเรานะครับ ไม่ได้มีเพียงแค่ชุดที่เราใส่เท่ๆหล่อๆนะฮะ ใครที่ชื่นชอบเป็นสายกีฬา สายสปอร์ตสมัยนี้เนี่ยนะฮะต้องบอกว่าการออกกำลังกายเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ วันนี้ใครสนใจนะฮะสามารถเลือกช็อปนะฮะเลือกซื้อได้เลยนะครับผมน้องๆของเรา 30 คนครับ ในครั้งนี้เนี่ยมาในธีมของชุดกีฬาจาก Looker Thailand ปรบมือให้กับ Looker หน่อยครับ สุดยอดจริง ๆ เลยเอาละฮะ ตอนนี้เดี๋ยวให้น้องๆทั้ง 30 คนครับ พักผ่อนด้านล่างเวทีกันสักครู่หนึ่ง เดี๋ยวกลับขึ้นมาพร้อมกับการประกาศผล 15 คนสุดท้ายปรบมือกับ 30 คนในเร็ว